คนฉลาดจะไม่แสดงพฤติกรรมแบบนี้เด็ดขาด 1 คนฉลาดไม่จำเป็นต้องเก่งเสมอไป เพราะว่าความหมายของคำว่าฉลาดมันมีหลายอย่าง เช่นฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำ ฉะนั้นคำว่าฉลาดมันไม่จำกัดอยู่แค่ความเก่งเท่านั้น คนที่เก่งก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะฉลาดเสมอไปแต่เขามีความเพียรพยายาม กล้าเขาจะประสบความสำเร็จบางคนเขาไม่ได้เรียนด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังประสบความสำเร็จ ในชีวิตได้ฉะนั้นคำว่าฉลาดมันไม่มีจำกัด คนฉลาดมักจะไม่เหยียดหยามคนอื่น เพราะว่าการเหยียดหยามคนอื่น ไม่ได้ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นมา แต่ในทางตรงกันข้ามการทำแบบนั้น มันจะทำให้เสียเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน และเสียความน่านับถือ ยกตัวอย่างเช่นลูกน้องคอนอหนึ่ง ทำงานผิดพลาดแต่ว่าเจ้านายต่อว่าด้วยคำพูดที่รุนแรงต่อหน้าคนอื่น มันจะทำให้คนคนนั้นเสียกำลังใจเสียความรู้สึกก่อนและอาจจะทำให้บรรยากาศในการทำงานตึงเครียด และอาจจะทำให้การทำงานเสียทั้งทีม แต่ทว่าคนฉลาดมักจะใช้คำพูดที่สุภาพคอยตักเตือน ด้วยคำพูดที่สุภาพ และอธิบาย ให้พนักงานคนนั้นฟัง เพื่อให้เขาเข้าใจในการทำงานและงานก็จะได้ราบรื่น และคุณก็จะได้ความเคารพจากลูกน้องจากเพื่อนร่วมงานและคนอื่น 2. คนฉลาดมักจะไม่แสดงพฤติกรรมโอ้อวด เพราะว่าการโอ้อวดไม่ได้แสดงว่าเก่งเสมอไปคนฉลาดมัก จะใช้การกระทำเป็นการพูดแทน เพราะว่าการโอ้อวดแสดงถึงความไม่มั่นใจในตัวเอง เช่นคนคนหนึ่งมักจะโอ้อวดว่าตัวเองเหนือกว่าเพื่อนร่วมงานในเรื่องตำแหน่งเงินเดือน หรืออะไรต่างๆมันจะทำให้เพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างเริ่มถอยห่างจากคุณแต่กลับกันคนฉลาดมักจะไม่โอ้อวดคนอื่นในสิ่งที่ตัวเองมีและไม่โอ้อวดเพื่อเรียกร้องความสนใจ 3. คนฉลาดมักจะไม่ตัดสินคนอื่น จากลักษณะภายนอกที่เขาเป็นคนฉลาดมักจะไม่ตัดสินคนอื่น ถ้าไม่มีหลักฐานเพียงพอเพราะว่าการตัดสินคนอื่น จากภายนอกมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ในระยะยาวไม่มั่นคง และอาจจะเสียเพื่อนได้คนฉลาดมักจะใช้การเรียนรู้และฟังและเรียนรู้ก่อนที่จะตัดสินคนอื่น เช่นคนคนหนึ่งเพิ่งมาทำงานครั้งแรกเขาอาจจะทำงานผิดพลาด คนฉลาดจะไม่ตัดสินเขาจากงานที่เขาทำครั้งแรก เพราะว่าเขาอาจยังจะไม่คุ้นเคยกับงานที่เขาทำหรือไม่เข้าใจคำอธิบายของคนสอนคนฉลาดจะต้องให้คำแนะนำและสอนในสิ่งที่ถูกต้องให้เขา 4. คนฉลาดมักจะไม่ใช้อารมณ์โกรธรุนแรงใส่คนอื่น เพราะว่าการใช้อารมณ์รุนแรงมันแก้ปัญหาไม่ได้เพียงฉะนั้นคนฉลาดจึงมักจะไม่ใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหาหรือแก้ไขปัญหาคนฉลาดมักจะใช้เหตุและผลในการแก้ไขปัญหาเสมอ 5. คนฉลาดมักจะไม่หนีความผิดคนฉลาดมักจะไม่หนีความผิดเพราะว่าความผิดพลาดมักจะเกิดขึ้นได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นคนฉลาดมักจะแก้ไขความผิดพลาดของตัวเอง และการยอมรับข้อผิดพลาดนั้น จะทำให้เขาเติบโตขึ้น เพราะว่าการหลีกหนีปัญหามันจะทำให้เขาขาดความน่าเชื่อถือ และผู้คนจะถอยออกห่าง 6 คนฉลาดจะไม่ปิดกั้นความคิดเห็นใหม่ๆ และเปิดกว้างเพื่อรับสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าความคิดเดิมๆมันจะไม่พัฒนาต่อไปได้ เพราะฉะนั้นคนฉลาดมักจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ความคิดเห็นใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไป เช่นคนคนหนึ่งทำงานที่เดิมเงินเดือน เท่าเดิมทำกี่ปีก็ยังเหมือนเดิม และไม่ฟังคำพูดของคนอื่น และไม่เปิดรับความคิดเห็นของคนอื่น ฉะนั้นคนฉลาดเขามักจะเปิดรับความคิดและทำอะไรใหม่ๆ ให้ดีกว่าเดิม เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น 4 คนฉลาดมักจะไม่ใช้อารมณ์โกรธรุนแรงใส่คนอื่น เพราะว่าการใช้อารมณ์รุนแรงมันแก้ปัญหาไม่ได้เพียงฉะนั้นคนฉลาดจึงมักจะไม่ใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหาหรือแก้ไขปัญหาคนฉลาดมักจะใช้เหตุและผลในการแก้ไขปัญหาเสมอ 5 คนฉลาดมักจะไม่หนีความผิดคนฉลาดมักจะไม่หนีความผิดเพราะว่าความผิดพลาดมักจะเกิดขึ้นได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นคนฉลาดมักจะแก้ไขความผิดพลาดของตัวเอง และการยอมรับข้อผิดพลาดนั้น จะทำให้เขาเติบโตขึ้น เพราะว่าการหลีกหนีปัญหามันจะทำให้เขาขาดความน่าเชื่อถือ และผู้คนจะถอยออกห่าง 6 คนฉลาดจะไม่ปิดกั้นความคิดเห็นใหม่ๆ และเปิดกว้างเพื่อรับสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าความคิดเดิมๆมันจะไม่พัฒนาต่อไปได้ เพราะฉะนั้นคนฉลาดมักจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ความคิดเห็นใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไป เช่นคนคนหนึ่งทำงานที่เดิมเงินเดือน เท่าเดิมทำกี่ปีก็ยังเหมือนเดิม และไม่ฟังคำพูดของคนอื่น และไม่เปิดรับความคิดเห็นของคนอื่น ฉะนั้นคนฉลาดเขามักจะเปิดรับความคิดและทำอะไรใหม่ๆ ให้ดีกว่าเดิม เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น